ศึกษาดูนะนี่ส่วนที่แยกชิ้นส่วนได้คือส่วนไหน
หัว
ส่วนของหัวใช่ไหมครับ
อัดอัดอัดก่อน
อ่านี่ครับส่วนหัวใช่ไหมครับ และทีนี้ส่วนพอส่วนหัวเสร็จเราก็มาส่วนอะไรอีก
ส่วนคอ
ส่วนคอ อ่า ส่วนคอเราได้ส่วน
หัว
หัวแล้วก็
คอ
คอใช่ไหมครับและทีนี้พอได้เสร็จเนี่ยเราก็ต้องตัดอะไรอีก
ตัดขา
ขาใช่ไหมครับเราก็ต้องตัดที่อะไรที่เป็นข้อต่อใช่ไหมนักศึกษามันจะตัดง่ายๆนะครับและนักศึกษาเนี่ยคลำเลยนะว่าข้อต่อมันอยู่ไหนอ่าเราก็ได้ส่วนอะไรหน้าแข้งติดกับ
คอ ตีน
ตีนใช่ไหมครับหรือว่าภาษาบ้านเราคือตีนอ่าโอเคใช้ภาษาที่นักศึกษาเข้าใจแล้วยังอาจารย์ตัดตรงข้อเลยใช่ไหม
ครับ
อ่าและทีนี้นักศึกษาเนี่ยทำการอะไรแบ่งนะครับแบ่งกลางโดยที่อะไรบริเวณสัน หลังใช่ไหมครับของไก่อ่า พอแบ่งเสร็จเนี่ยนักศึกษาแบ่งแบบนี้นะครับแล้วทีนี้นักศึกษาเนี่ยมาคลำอีกส่วนอะไร
ปีก
ส่วนของปีกนะครับ และนักศึกษาคลำข้อต่อของมันนะครับใช้มือสัมผัสด้วยนะครับ อ่า เห็นหรือยังอาจารย์ก็ตัดที่ข้อต่อต่อเลยนะครับเห็นหรือยัง แล้วทีนี้เราก็ต้องตัดอีกปีกหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นว่าเราต้องจำนานหรือไม่จำนานแต่เราใช้อะไรการสัมผัสใช่ไหมครับพอเรารู้ว่าข้อต่อมันอยู่ตรงไหน นักศึกษาก็ใช้ความสัมผัสและใช้มือพยายามแตะนะครับแล้วก็สัมผัสเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำไปช้าๆนะครับเพราะอุปกรณ์ในการใช้ของเราเนี่ยมันมีคมนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับในการส่งออกของไก่เราเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเรามีการส่งนะครับ คือ เป็นในรูปของการแช่แข็งเป็นส่วนมากนะครับ อ่า และส่วนของมาคือส่วนของอะไร
น่อง
สะโพกใช่ไหมครับที่ติดกับอะไร
น่อง
ติดกับน่องใช่ไหมครับเราก็ต้องจำแหละ นะครับโดยดูอะไรเป็นเกณฑ์
สะโพก
ใช่ไหมครับแนวที่เราขีดไว้ใช่ไหมเราผ่าใช่ไหมครับที่แนวสันหลัง เราก็ต้องตัดแต่งไปเลย เราต้องตัดไอ้ตรงกับอะไรอีก
สะโพก
ข้อต่อใช่ไหมครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับ เราได้อะไรมา ส่วนของน่องติดอะไร
สะโพก
ติดสะโพกใช่ไหมครับ เราพยายามเลาะให้ถึงกระดูกนะครับ มากที่สุดนะครับ ก็คือให้เศษเหลืออะไร ติดกับกระดูกน้อยหรือมาก
น้อย
น้อยนะครับ ไก่เนี่ยระดับมีโปรตีนสูงนะครับ แล้วก็ซื้อได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีราคาถูกหรือว่าแพง ไก่นี้
ถูก
ถูกด้วยนะครับ ทุกคนก็คือจับต้องได้นะครับ แล้วก็มีไขมันสูงหรือว่าต่ำ
ต่ำ
ต่ำด้วยนะครับ
เสียงหายไปไหนหมดลูก
อ่า เราได้สองข้างใช่ไหมครับ เราได้อีกเหมือนกันไหม
เออ
เหมือนกันนะ และทีนี้เรามาถึงในส่วนของอะไรสำคัญ คือเนื้ออะไร เนื้อหน้าอกใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาดูอีกเนื้อหน้าอกเราก็ต้องใช้ทักษะนะครับ ช้าๆ เราจะมีอะไรอีกในเนื้อของหน้าอกเนี่ย
ตับ
เราจะมีส่วนของอะไร
อืม
สันในใช่ไหมครับ
เด็กพืชตอบผิดหมดเลย มีตับอยู่ตรงหน้าอกเลยเหรอ อืม
ไม่
ดูดีๆนะ
เราใช้ อะไรนิ้วของเราใช่ไหมครับ แล้วก็จากอะไร สัมผัสใช่ไหมครับ เลาะไปช้าๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ หกนะครับ อันดับในในการส่งออกนะครับ ก็คือเราอะไรไปแพ้อะไร ประเทศจีนนะครับ จีนมีการอะไรพัฒนาประชากรของอะไรเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ มีการต้องการบริโภค เนื้อนี้ไก่เนี่ย ไก่โชคดีอย่างเนื้อไก่เนี่ยบริโภคอะไรได้ทุกศาสนาไหม
ศาสนา
ทุกศาสนานะครับ ข้อดีของมันคือทุกศาสนา เราใช้นิ้วนะครับ แล้วก็ค่อยค่อยๆเลาะนะครับ เพราะเราจะได้เห็นนะครับในเป็นการเป็นชิ้นส่วนนะครับ เราก็จะมองเห็นได้ชัดนะครับ ว่าคือส่วนไหนส่วนไหน นักศึกษาก็ต้องตอบอาจารย์ได้เหมือนกันนะครับ เวลานักศึกษาเลาะออกมานะครับ ว่าอยู่ในส่วนไหนนะ
อ่าเห็นว่าอาจารย์เขาจะระวังมากเนื่องจากว่าถ้าเกิดกรีดลงไปเลยนักเรียนมันจะเจออะไรคะ
ใช่
สันสันใน
สันในที่มีราคาอะไรสูงมากที่สุดนะฮะ
ทีนี้ตัว อ่าสันในราคาสูงที่สุดถ้าเกิดเป็นรอยแผลหรือ ชำแหละออกมาไม่ไม่สวยเนี่ยมันก็ขายราคาได้ไม่ดีนะคะเห็นไหม อาจารย์ก็ทำไม่โดนไม่มีแผลเลยนะตรงสันเนี่ยเห็นไหม
นักศึกษาเห็นยังว่ามีการอะไรการแบ่งชั้นนะครับระหว่างอะไร
หน้าอก
เนื้อเนื้อกับ
เนื้อหน้าอกใช่ไหมครับแล้วก็อะไร
เนื้อสันใน
สันในใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวใครชำแหละ
ตัวนี้เนี่ย
ดี
จะมีราคาอะไรต่ำหรือสูง
สูง
สูงนะครับในตัวไก่เนี่ย
ๆดูนะดูนะ
แล้วก็ใช้นะครับมือแหวะออกทีช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าอะไรเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญใช่ไหมครับมีราคาอะไร
สูง
สูงใช่ไหมครับ อ่า เราจะได้ชิ้นส่วนของอะไร
หน้าอก
หน้าอกใช่ไหมครับในรูปของแบบนี้เลยถ้าเราแยกแยกชิ้นส่วนแบบนี้มันสวยไหมมันไม่สวยในการบรรจุภัณฑ์ใช่ไหมครับกับตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็ไม่สวยใช่ไหมครับของชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเราก็ต้องได้แบบชิ้นส่วนเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่าเราได้เนื้ออะไรเนื้อหน้าอกใช่ไหมครับทีนี้เรามาตรงล้อส่วนของอะไร สันในดูอาจารย์ในการตัดแต่งเนี่ยอาจารย์โดนมีดโดนไปถูกสันในไหม
ไม่
ไม่ถูกเลยนักศึกษาก็ต้องอะไรระวังใช่ไหมครับให้มากที่สุด
หัวเราะแสดงว่าทำไม่ได้แน่เลย
ลึกลึก
สำคัญมีดคมมากเลยนะ
น้องใช้นิ้วสัมผัสด้วยนะ อ่าเราได้ชิ้นส่วนอะไรมา
เนื้อสันใน
เนื้อสันใน
เนื้อสันในใช่ไหมมีกี่ข้าง
ทอง
สองข้างนะครับ
อ๋อ
เห็นแล้วยังว่าเนื้อของอาจารย์ที่อาจารย์จำแหละเนี่ยติดอะไรติด
คือกระดูก
โครงอะไรกระดูกใช่ไหมครับหรือว่าโครงไก่เนี่ยน้อยหรือมาก
น้อย
น้อย
น้อยใช่ไหมครับเราก็ต้องเลาะให้น้อยที่สุดเหมือนกัน อ่า เราได้มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับอ่าเห็นไหมรูปของมันอะไรสวยใช่ไหมครับ
ครับ
แบบออกชมพูใช่ไหมครับครีมออกชมพูเลยนะครับเนื้อของไก่และทีนี้ในส่วนของอะไรอีก เราตัดแต่งก็คือในส่วนของอะไร
ซี่โครง
กระดูกอะไร
กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนใช่ไหมครับเราต้องชั่งน้ำหนักตัวนี้ด้วยนะครับว่ามีกระดูกอ่อนเท่าไหร่เราคิดมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับและทีนี้ส่วนต่อมาคือในส่วนของอะไรก้นใช่ไหมครับนักศึกษาก็
สะโพก
บ่าเป็นตัวอะไรกากบาทใช่ไหมครับ อ่าเราได้ส่วนอะไรมา
น่อง
ส่วนของ
สะโพก ตูด
สะโพกสะโพกอยู่ตรงไหนนี่คือสะโพกติดกับอะไร ติดกับน่องใช่ไหมลูกนี่เราได้ส่วนอะไรมา
น่อง ตูด
ก้น
ก้นใช่ไหมครับ